ก็เปิดมีเล่นบ้านะ
งาน
สไลด์สไลด์ตกตกกันยังสืบเพตัวค่อยตัวค่อยอันอันตัวกันยัง
จะน้อยแซ่บน้อยสลัดแซ่บหลายเพราะว่า
ก็มันจะแซ่บอันนี้ได้
ใช่ไหม
คือหมายน้ำไปอยู่น้ำลุงมันน้ำอันน้ำมันพุ่น
มันเริ่มจะเบียดมันจะเบียด
เอ้า
แม่อัน
มีขมบ่
อืม
แม่น้ำซื้อยาฟ้าทลายโจรมาอยู่ติ
ข้าวเชบีนะครับ
บอก
แซ่บกว่าสุเทือ
แซ่บกว่าข้าวปุ้นคุณเด้อ
จ้ะ
นี่แม่มันจะเป็นหัวดังนี่ใครจะเป็นโรดดู
ก็กินดูก็กินดู
อืม
ต่อยมาแต่กูบอก
อืม
เอาน้ำแข็งว่าแต่เพื่อกันกินกินด้วยสิ
กินอะไร
เจ๋
ซื้อมาแพงเหรอ
น้ำแข็งแล้วมันสกปรกเพราะว่าน้ำแข็งนะแต่คือมอเขาก็ไม่
แซ่บกว่าข้าวปุ้นเด้อ.